วันนี้ผมจะให้พี่ปั๊มกับพี่เอกไปติดติดความเจ็บปวดกันสองคนพี่
ไม่ ไม่ หกร้อยสามเก้า ไม่ตายเปลี่ยนลูกเสร็จพอดี
โอ้โห
อะไรเล่า อะไรเล่า จะกูซะแล้วมา
โอ้โห
เอาหัวระเบิดยิงได้เยอะไหมเนี่ย เรา โอ้โหไม่ทันมันโหลดไม่ทันพี่
ไปเลยเพื่อน
โอ้
เตรียมยิงเตรียมยิงนะพี่ปลดให้เอง
จัดไปแล้วพี่หนึ่งหนึ่งนัด อุ้ยทำไม แอล ที เราโดนอะไรอ่ะ
พังไปหมดอ่ะ
ไม่ได้ยิงกับพี่ของผมอ่ะ
แม่ถ้าเกิดมาอยู่ตรงออฟซิเดียน
คิวไปแล้ว ดอกอ่ะ นี่ไงโอ้โหมันสุดท้ายไม่เข้าพี่
ไป อืม มายิงมา
ไอพี่ อันนี้พี่ปั๊มเล่นนะครับเนี่ย โหไม่
โอ้โห หัวบินเลย
โหพี่เป็นภาพที่หายากนะ
อือหือ
เค วี ทู หัวบินนี่หายากนะพี่ผมไม่ค่อยเจอนะ
ดูหัวดูหัวเอียง